โอเคครับเนาะก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวรายเกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับนะ เดี๋ยวสักครู่นะเหมือนสายจะมีปัญหา โอเคครับเนาะก็เอ่อก่อนจะไปเริ่มคลิปนะก็ฝากติดตามอ่า คลิปเปิดแพ็กการ์ดด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเนาะก็ฝากไปติดตามกันได้นะครับเนาะก็เพิ่งลงไปเมื่อเช้านี่เองนะครับเนาะ ก็ถ้าเกิดใครได้ตัวอะไรก็มาแชร์กันได้นะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเข้ามาในเนื้อหาของอีเวนต์ดีกว่านะครับแล้วก็เป็นทางด้านเอ่ออะไรหนามน้ำแข็งนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะ ทำไมสายพันเดียว โอเคมาหลายอย่างเลยนะครับเนาะเป็นทางด้าน jetpack ไอ้ jetpack ว่ะ jetpack หนามน้ำแข็งแล้วก็ดาบหนามน้ำแข็งสวิชนะครับเนาะแล้วก็เป็นเวอร์ชันซูเปอร์ได้ด้วยนะครับเนาะ โอเค โอ้ยไม่ค่อยสบายนะครับนะ ก็วันนี้พอดีเลยเนาะวันนี้ผมหยุดสอบเนาะเพราะผมสอบวัน วันจันทร์อังคารแล้วก็พุธนะครับนะอ่า แล้วก็เหมือนมีอีเวนต์ถ้าเกิดได้รับ A สามารถมาแลกเป็น แพ็กจี้ได้นะครับนะโอเค แล้วก็มีอะไรนะเก็บ A ครบห้าอันนะครับเนาะสามารถมาได้เป็น A บวกได้เนาะ <coughs> แล้วก็มีเล่นหนึ่งรอบกับเล่นห้ารอบต่อหนึ่งวันนะครับเนาะจะได้รับเอ่อเงามาหนึ่งชิ้นนะครับเนาะโดยเงาหนึ่งชิ้นจะสามารถแลกสามสิบเพชร สามชิ้นแรกหนึ่งร้อยเพชรสี่ สี่ชิ้นแรกหนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันนะครับเนาะอ่าเป็นลูกบาศก์สุ่มนั่นเองนะครับเนาะ ถ้าใครเชื่อว่าตัวเองไม่ค่อยมีดวงก็เก็บสามอันแล้วแลกอันนี้ก็ได้นะครับเนาะไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มไปเสี่ยงดวงกับเอ่อลูกบาศก์โง่ๆที่ไม่รู้จะได้อะไรนะครับเนาะก็แนะนำว่าให้แลกสามจะดีกว่าก็วันหนึ่งรู้สึกจะได้สองรอบนะครับก็คือเล่นหนึ่งรอบกับเล่นห้ารอบนะครับทุกๆวันจนถึงวันที่สี่ก็วันละสองก็มีทั้งหมดสี่ สามวันสาม สองก็หกนะครับเนาะคุณก็จะได้ประมาณสองร้อยเพชรนั่นเองนะครับถ้าไม่พลาดเนาะ อ่าเนี่ยเนาะ อืม แล้วก็ถ้าเกิดเรา triple victory ก็จะได้ตั๋วสุ่มมาด้วยเนาะ <coughs> ไม่ค่อยสบายนะขออภัยด้วย เว้นนี้อยู่ถึงวันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์นี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอีเวนต์อะไรกันแน่นะแต่ว่ารู้สึกว่าเราเพิ่งอีเวนต์กุญแจไปไม่นานนี้เองใช่ไหมล่ะน่าจะเป็นอีเวนต์อีเวนต์ตัวละครมากกว่าแหละเออ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะก็ทางด้านของอีเวนต์นี้มาเป็นสองอันนะเป็น jetpack หนามน้ำแข็งกับดาบสวิตช์หนามน้ำแข็งวิธีการตามหาก็เก็บ A สอง A อะไรวะ A ดาบสองชิ้น A เครื่องยนต์สองชิ้นแล้วก็ A บวกคริสตัล สองชิ้นนะครับก็คือเก็บ A และ A บวกอย่างละสองเพื่อแลกเป็นลูกบาศก์แบบเลือกนะครับแบบเลือกนะครับเนาะโดยถ้าเกิดคุณเลือก ถ้าเกิดคุณอยากได้ดาบน้ำแข็งนะครับเนาะ ก็ต้องเลือกเป็นทางด้านของสมุดอัญเชิญดาบแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้เป็น jetpack หนามน้ำแข็งก็ต้องอันต้องไปเลือกเป็นสมุดอัญเชิญ แพ็คน้ำแข็งนะครับเนาะแพ็คหนามน้ำแข็งนะอ่าก็พอเราได้มามันก็จะให้เลือกนะครับเนาะพอเราเปิดเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเราได้ S เกินมาเราสามารถเอามาแลกได้นะครับโดยอ่าอัญเชิญหนามน้ำแข็งก็จะสามารถแลกเป็นล้มละลายพิเศษส่วนถ้าเป็นเอ่อ jetpack หนามน้ำแข็งเนี่ยก็จะเป็น victory พิเศษนะครับเนาะ อีเวนต์นี้สามารถอัปเกรดเป็น Limited Edition ได้นะครับแต่รู้สึกว่าการอัปเกรดเนี่ยจะไม่ได้ช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับนะอ่าประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูความสามารถของจี้กันเลยดีกว่านะครับเนาะ ว่ามันจะน่าสนใจหรือเปล่าเนาะ โอเค อ่าเดี๋ยวลองดูเปอร์เซ็นต์นะครับไม่เพิ่มนะครับเนาะก็อัพเป็น Edition ไม่ได้ช่วยให้เปอร์เซ็นต์เพิ่มแค่เปลี่ยนสีนิดเดียวเองนะ มันเปลี่ยนนิดเดียวจริงๆอะไรเนาะแต่ว่าผมว่า jetpack นี้สวยนะพออัปเกรดแล้วสีมันสวยจัง เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ jetpack หนามน้ำแข็งกันนะครับความสามารถแรก เมื่อตก landmark ของเราเมื่อเราอยู่บน landmark หลังจบ turn เนี่ยหกสิบติดตั้งหนามน้ำแข็งนะครับนะแล้วก็เอ่ออีกความสามารถหนึ่งเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาสยกเลิกข้ามทางแล้วไปไหนก็ได้สองครั้งนะครับนะอ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นอ่า ดาบน้ำดาบหนามน้ำแข็งนะครับเมื่อตกอยู่บนพื้นที่ของตัวเองหลังจบ turn นะครับเนาะโอกาสหกสิบติดตั้งหนามน้ำแข็งแล้วก็เอ่ออีกอันนึงก็เป็นเมื่อทอยเต๋าเลือกทอยหน้าหลังนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับนะอ่าอันนี้อ่ะจะเป็นความสามารถคล้ายๆกับความสามารถของปืนหมัดน้ำเอ้ยไม่ใช่ปืนหมัดอะไรเอ่อฟองสบู่หนามน้ำแข็งนะครับแต่ว่าส่วนตัวนะส่วนตัวรู้สึกว่าอ่าปืนฟองหนามน้ำแข็งจะโหดกว่าเพราะมันมีทั้งดักแล้วก็มีทั้งอ่า มีทั้งขังฟองในตัวมัน combo กันได้นะครับเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าเสียดายเปอร์เซ็นต์มันน้อยไปหน่อยเนาะมันแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นแมวแบบยกเลิกค่าผ่านทางนะครับนะอ่าอ่าอันนี้ก็ยกเลิกค่าผ่านทางแล้วก็ ไปยังพื้นที่ที่ต้องการก็คือแบบ อ่าความสามารถ jetpack โล่อะไรประมาณนั้นนะครับเนาะอ่าประมาณนี้เนาะ อาจจะเอาไว้ใช้กันตายได้นะครับเนาะเอออาจจะเป็นเอาไว้แบบใช้เป็นจี้กันตายนะครับส่วนทางด้านของอ่า สวิตช์หนามน้ำแข็งนะครับเนาะก็เป็นเลือกทอยหน้าหลังแต่ไม่มีเตะนะครับเนาะเมื่อทอยเต่าหกสิบห้าเลือกทอยหน้าหลังเนาะก็ไอจี้นี้เนี่ยมันจะเหมาะกับพวกที่แบบมีเตะในตัวอะไรแบบนี้เนาะทางที่ดีก็ควรแบบเอ่อใส่เตะไปในตัวหรือว่าควรจะมีเตะในตัวมันถึงจะโหดนะครับเนาะ อ่าประมาณนี้อย่างเช่นอ่าเอาไปเล่นกับ อะไรตัวที่มันสามารถเตะได้อะเอองั้นอะ พวกอ่าที่ผมนึกออกก็เป็นดักทีพีมิวที่มันแบบ เตะเตะเป็นปืนหมัดเตะอะอะไรแบบนั้นเนาะหรือเราจะบางคนอาจจะเอาไปเล่นคู่กับเอ่อ อุปกรณ์เตะทุกๆอย่างอะไรแบบนี้เลยก็ได้เนาะแต่ผมมองว่าถ้าเกิดอยากได้แบบ เอ่อทอยหน้าหลังแล้วเตะนะผมว่าเอาปืนหมัดสวิตช์จะ work กว่าเนาะ อ่า ประมาณนี้นะ เอาจริงๆผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะว่าเอ่ออันไหนมันดีกว่ากันเนาะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง ก็ไปดูมาแล้วนะมันมันก็ได้หลากหลายอยู่นะเดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนนะ คือความสามารถมันอ่ะมันเป็นความสามารถเก่าแล้วเอามายัดรวมนะครับนะคือมันไม่ได้เป็นจี้ความสามารถใหม่เป็นการเอาความสามารถเก่าอ่ะมารวมไว้ในจี้เดียวเขาเรียกว่ายำเออประมาณนั้นอ่ะเขาเอามายำจี้อะไรแบบนั้นเนาะ เออผมก็เลยมองว่ามันดูเฉยๆไปหน่อยเนาะ สำหรับผมก็วันนี้ก็คงไม่ตามหานะครับเนาะถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงก็แชร์เปลี่ยนกันได้นะเพราะว่าเอาจริงๆผมไม่ค่อยจะมีความรู้เรื่องจี้ใหม่อย่างนี้เนาะ เออประมาณนี้นะอืมแต่ส่วนตัวมองว่าผู้เล่นใหม่ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะคือ ถ้าอยากหาพวกหนามน้ำแข็งนะถ้ารอได้ก็ไปเอาพวกฟองหนามน้ำแข็งจะ work กว่านะครับเนาะ รู้สึกว่าฟองหนามน้ำแข็งจะเยอะกว่าไหมเดี๋ยวลอง search ดู น้ำ น้ำ แข็ง เอ้ยกดผิดกดผิดน้ำแข็ง เอ้า มันพิมพ์ได้แค่นี้เหรอ น้ำน้ำอ่ะพิมพ์ดู น้ำ อืม อ่านี่ไงมาอ่านี่ไงปืนฟองหนามน้ำแข็งนะ อ๋อไม่หรอกนะเหมือนปืนฟองหนามน้ำแข็งมันติด มันติดแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เองนะเอ้าเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าอีกเหรอ อาจจะเออ อืมมันก็ได้อยู่นะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเออไอพวกหนามน้ำแข็งเนี่ย มันจะเก่งมากตอนช่วงประมาณกลางเกมมันต้นไปช่วงที่เรามีแลนเยอะๆอะไรแบบเนี้ยมันโกงมากเลยนะผมว่าเอาไปเล่นได้นะ มันโกงดีเนาะอ่าผมว่าอ่า ไอปืนไอสวิตช์หนามน้ำแข็งเนี่ยอาจจะต้องไปเล่นกับพวกที่มีความสามารถเตะมันถึงจะเข้าคู่กันมากกว่าอะไรแบบนั้นเนาะ ประมาณนั้นเนาะเพราะว่าถ้าเกิดคุณเอานี้ใส่จี้นี้ไปแล้วใส่พวกอะไรวะ หมัด หมัดเตะอะไรแบบนี้เข้าไปอีกช่องนึงเท่ากับว่าคุณต้องใส่สองจี้เพื่อให้มันคอมโบกัน แทนที่คุณจะไปเอาปืนบัตรสวิตช์มาใส่ช่องเดียวจบเห็นไหมผมก็เลยมองว่าถ้าเกิด ปืนดาบ ดาบน้ำดาบหนามน้ำแข็งเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เป็นตัวละครที่มีความสามารถเตะในตัวแล้วผมมองว่าไม่จำเป็นต้องเอาไปนะครับเนาะเออผมว่าไม่จำเป็นต้องตามหาหน้านี้ส่วนอ่า jetpack หนามน้ำแข็งนี่ผมว่าค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่ามันมียกเลิกค่าผ่านทางในตัวด้วยนะครับนะอืม เอาไปเล่นได้กับหลายๆตัวเลยนะครับเนาะ เอ่ออาจจะไปเล่นกับนาโอมิก็ได้นะครับเนาะแล้วแต่นะสำหรับใครที่ไม่มีหนามน้ำแข็งนะผมว่า jetpack หนามน้ำแข็งดูจะน่าเอากว่านะครับเนาะเพราะว่า jetpack หนามน้ำแข็งเนี่ยมันมียกเลิกค่าผ่านทางสองครั้ง แต่หนามน้ำแข็งสวิตช์เนี่ยมันมีแค่เลือกทอยหน้าหลังนะครับเนาะ ถ้าเกิดตัวคุณไม่ได้มีความสามารถเตะในตัวอยู่แล้ว ผมเลยมองว่ามันไม่ค่อย work นะ ถ้าจะแลกผมว่าแลกมาเป็นอันนี้น่าจะ work กว่าไหมเออเพราะว่ามันมียกเลิกค่าผ่านทางถึงสองครั้งเลยนะ อ่ามันเป็นยกเลิกค่าผ่านทางเสร็จแล้วไปไหนก็ได้นะครับนะประมาณนั้นเนาะส่วนถ้าใครมีปืนฟองหนามน้ำแข็งแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลเลยนะครับเนาะ แล้วแต่บุคคลเลือกใช้เลยนะครับเนาะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ต้องยอมรับว่าความสามารถหนามน้ำแข็งเนี่ยมันดีครับเนาะอ่า ถ้าเกิดใครแบบ มีเพชรเหลืออยู่เยอะๆก็แล้วแต่คนแล้วแต่บุคคลเลยนะครับเนาะว่าคนจะทำหรือเปล่าเนาะเพราะว่าการทำเว้นเนี่ยต้องดูด้วยนะว่าจี้ของคุณเนี่ยมันไป support ไหมเช่น ถ้าคุณมีตัวที่มีความสามารถเตะในตัวอย่างเงี้ยเอออาจจะพอเอาไปทำเป็นปืนดาบน้ำน้ำแข็งได้อะไรแบบนี้เนาะเอออันนี้ก็พอดูได้หน่อย ถ้าไม่มีก็ทำเป็น jetpack น้ำน้ำแข็งจะดีกว่านะครับเนาะอืม แต่ส่วนตัวเนี่ยก็ยังมองว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยข้ามได้ก็ก็ข้ามไปก่อนก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่า คือมันมันก็แล้วแต่บุคคลมันก็แล้วแต่คือจริงความสามารถมันดีนะความสามารถหนามน้ำแข็งอะ่ะเออแต่ว่ามันเป็นการเอาจี้เก่าอะมายำรวมกันนะครับเนาะมันไม่ได้เป็นความสามารถใหม่อะไรแบบนี้เนาะเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ ไม่ได้เพิ่มจากเดิมมากเนาะแค่ห้าสิบห้าเป็นหกสิบเนาะ ก็เลยมองว่าเออก็ แล้วแต่นะครับเนาะเออแล้วแต่บุคคลไปนะครับเนาะเพราะว่าจี้งั้นผมมองว่าจี้มันไม่ได้จำเป็นต้องแบบใช้ขนาดนั้นนะครับเนาะไม่ได้เป็นแบบหมวกไทเทเนียมที่น่าตามหาอะไรแบบนั้นเนาะเออ แต่ถามว่ามันติด top ไหมเออก็ดีอยู่นะมันก็ดีอยู่นะ โอเค เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวเรามาดูอัตราการ drop ดีกว่านะครับนะ มาดูเปอร์เซ็นต์การออกดีกว่าเนาะก่อนจะจากกัน อ้าวทำไมวะ This page cannot be cannot be display เหมือนเปิดไม่ได้นะประมาณนั้นนะ อ่าสงสัยจะเป็นปัญหาทางเทคนิคของเขาเนาะเป็นว่าช่างหัวมันเนาะ แล้วก็อันนี้อ่าแพ็กอัปเกรดเนาะอยู่ที่สามสิบหนึ่งเอ้ยอยู่ที่หนึ่งเหรียญนะครับก็ประมาณสามสิบห้าบาทนะ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากทำเว้นก็ทำได้เลยครับเนาะก็เพชรเป็นของคุณก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คืออีเวนต์นี้นะครับน้องงบประมาณน่าจะอยู่ประมาณ หกพัน นะครับเนาะถ้าเกิดใครปิดสูงกว่า แปดพัน เป็นต้นไปแสดงว่า เว้นมันไม่อวยนะครับเนาะพูดง่ายๆเนาะ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับเนาะปิดไม่ปิดหรือคิดเห็นว่ามันโกงหรือไม่โกงยังไงเนี่ยหรือไปค้นพบ combo อะไรมาก็มาแชร์กันได้นะครับเนาะ ให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้กันนะครับเนาะแล้วก็ฝากไปติดตามคลิป เปิดแพ็กการ์ดกันได้นะครับเนาะโอเคเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะใครจะทำเว้นก็ขอให้พรให้โชคดีนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายราตรีสวัสดีเด้อ